ที่นี่ช่อง Monday Dog นะครับ คลิปนี้ก็จะมาบอกวิธีโหลดแอปเป๋าตังนะครับ และการผูกกับ G-wallet เพื่อรอรับเงิน 3,000 จากลุงตู่ ซึ่งตอนนี้ยังไม่เปิดให้ลงทะเบียนนะครับ แต่เราสามารถโหลดแอปเป๋าตังมารอไว้ก่อนได้เลยครับ หรือใครมาดูคลิปนี้หลังจากเปิดให้ลงทะเบียนและรับสิทธิ์เงิน 3,000 แล้ว ก็มาเริ่มโหลดแอปเป๋าตังกันเลย มา คือถ้าเป็นโทรศัพท์ Android นี่ก็ไปที่ Play Store นะครับ หรือถ้าเป็นโทรศัพท์ Apple ก็เข้าไปที่ App Store นะครับ ผมจะทำแบบ Play Store ให้ดู ก็เข้าไปที่ Play Store เลยครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็ไปที่ช่องค้นหาแอปนะครับ พิมพ์คำว่าเป๋าตังลงไป ตืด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 เจอแล้วครับ แล้วก็กดติดตั้งตรงนี้นะ รอมันหน่อย ไม่หน่อยอ่ะ โคตรนานอ่ะ มาแล้ว กดเปิดเลย ว้าว ก็เข้าหน้านี้ แล้วก็กดถัดไปข้างล่างนี้นะครับ หน้านี้เข้าสู่ระบบ ก็ให้คุณพิมพ์เบอร์โทรศัพท์ของเครื่องของคุณลงไปเลยครับ ตืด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 ต่อไปก็กดตรงนี้เพื่อขอรหัส OTP นะครับ ก็รอเขาส่ง OTP มาในกล่องข้อความของเรานะครับ ก็กดเข้าไปดูในกล่องข้อความก็ได้ บางเครื่องก็เด้งขึ้นมาเองครับ นี่ไงมาแล้ว กลับไปที่แอปเป๋าตังนะครับ แล้วก็เอาเลข OTP 6 หลักเนี่ยมากรอกตรงนี้นะครับ ตืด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 ถ้า 3 นาที OTP ไม่มาก็ต้องกดขอใหม่นะครับ แล้วก็เข้าหน้าข้อตกลงและเงื่อนไขนะครับ ก็ให้คุณอ่านข้อความพวกนี้ครับ เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ผมไม่เคยอ่านเลย แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดนี่เลยครับ ติ๊กไปที่ยอมรับครับ แล้วกดตกลงครับ ต่อมาก็เข้าหน้าตั้งค่าพินนะครับ ก็เหมือนรหัส ATM นะครับ ก็ตั้งไปตัวเลข 6 หลัก ตืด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 ต่อไปหน้านี้ก็ยืนยันรหัสพินนะครับ ก็ใส่เหมือนเดิม รหัสพินนี่สำคัญนะครับ อย่าให้เมียรู้แล้วกัน นอกจากใช้รหัสพินแล้วก็ยังใช้สแกนลายนิ้วมือได้ด้วยนะครับ ก็สแกนไปครับ แล้วก็กดตกลง ถึงตอนนี้ก็โหลดและลงทะเบียนแอปเป๋าตังเสร็จแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าการจะใช้แอปเป๋าตังเนี่ยมันต้องไปผูกกับกระเป๋าเงิน G-wallet ก่อนนะครับ ซึ่งการผูกกระเป๋าตัง G-wallet นี่ตอนนี้ยังผูกไม่ได้นะครับ คือต้องไปลงทะเบียนรับสิทธิ์เงิน 3,000 ที่ www.konlakhrueng.com ก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้เขายังไม่เปิดให้ลงทะเบียนนะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะเปิดกระเป๋าตัง G-wallet ตอนนี้ ก็ให้คุณไปลงทะเบียนที่โครงการเราเที่ยวด้วยกันก่อนเลยครับ มันจะไปต่อได้ หลังจากที่คุณลงทะเบียนรับสิทธิ์แล้ว ผมก็จะทำขั้นตอนต่อไปคือผูกกระเป๋าเงิน G-wallet ให้ดูเลยนะครับ ตอนนี้ เริ่มที่กดที่กระเป๋าเงิน G-wallet ครับ ต่อไปก็กดที่เข้าใช้งาน G-wallet ครับ มาที่หน้าข้อตกลงและเงื่อนไข กดตกลงครับ ต่อไปหน้าการยินยอมให้ข้อมูลส่วนบุคคล กดยินยอมครับ หน้านี้คือการยืนยันตัวตน ถ้าใครมีบัญชีกรุงไทยก็ยืนยันที่บัญชีกรุงไทยนะครับ ส่วนใครไม่มีก็เข้าที่บัตรประชาชน กดเลยครับ ถึงตอนนี้เขาจะให้เราถ่ายรูปบัตรประชาชน หยิบบัตรประชาชนขึ้นมาวางบนโต๊ะเลยครับ กดไปที่เริ่มถ่ายรูปบัตรครับ คือเราต้องพยายามเล็งกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยให้ตรงกับรูปถ่ายนะครับ แล้วกรอบวงกลมเนี่ยให้ตรงกับตาครุฑนะครับ พอได้ที่แล้วกดถ่ายรูปเลยครับ หน้านี้เขาก็จะให้ใส่ข้อมูลบัตรประชาชนนะครับ ก็คือใส่ชื่อนามสกุล โดยไม่ต้องมีคำนำหน้านายหรือนางลงไปนะครับ ต่อไปก็กดยืนยันเบอร์โทรศัพท์เพื่อรับ OTP ครับ กดเลยครับ แล้วก็ไปที่กล่องข้อความโทรศัพท์นะครับ นี่ไง มาละ แล้วก็นำ OTP ที่ได้มาพิมพ์ลงไปเลยนะครับ พอเข้าสู่หน้านี้เขาก็จะให้เราสแกนใบหน้านะครับ ก็เล็งใบหน้าเราให้ตรงกรอบนะครับ เอาหน้ามาใกล้ๆนะครับ จนกว่ามันจะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีน้ำเงิน ก็แปลว่ามันตรงแล้วมันก็สแกนเองครับ ในขั้นตอนนี้หลายคนทำยังไงก็ทำไม่ได้นะครับ ก็ให้เอาบัตรประชาชนไปที่ธนาคารกรุงไทยให้เขาทำให้ครับ ถ้าเราสแกนหน้าสำเร็จมันก็จะมีข้อความว่าเปิดใช้งาน G-wallet สำเร็จ ถึงตอนนี้ G-wallet มันก็ผูกกับแอปเป๋าตังแล้วนะครับ ลองกดเข้าไปดูที่ G-wallet ครับ ก็ให้สังเกตว่ามันจะมีชื่อเราขึ้นตรงนี้นะครับ ส่วนวิธีเติมเงินเข้า G-wallet ก็ลองกดเข้าไปดูตรงนี้ครับ มันก็มีหลายธนาคารให้เราเลือกใช้นะครับ หรือเราจะผูกกับบัตรเครดิตก็สามารถทำได้ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือวิธีลงทะเบียนแอปเป๋าตังนะครับ แล้วก็วิธีผูกกับ G-wallet ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ดูมาถึงตรงนี้ ฝากติดตามช่อง Monday Dog ของเราต่อไปด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งด้วย รักนะจุ๊บจุ๊บ